ตู้แช่ยา Meditech Center Model 2 โดยบริษัทธนวันเครื่องเย็นจำกัด และบริษัทธนวันอินเตอร์คูลจำกัด ถูกออกแบบมาเพื่อแช่เวชภัณฑ์ ยาและวัคซีนโดยเฉพาะ มีจุดเด่นที่ระบบ IoT และระบบเก็บความเย็นที่พัฒนามาเพื่อผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์โดยตรง Body ทำมาจากสแตนเลสเกรด 304 Medical Grade ไม่เกิดสนิม กระจกเป็นชนิด Low-E 3 ชั้น ลดแสง ลดฝ้า ลดหยดน้ำได้ดียิ่งขึ้น 50% แตกต่างจากตู้แช่ทั่วไปที่ใช้กระจกธรรมดาเพียง 2 ชั้น ฉนวนกันความเย็นเป็นโพลียูรีเทนหนาพิเศษ 60 มิลลิเมตร หนากว่าตู้แช่ทั่วไปถึง 40% สามารถเก็บความเย็นได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้คอมเพรสเซอร์ทำงานไม่หนักและประหยัดไฟมากขึ้น ชั้นวางเป็นสแตนเลสแผ่นเรียบมีรูระบายอากาศ ทำให้สามารถวางยาและวัคซีนได้สะดวกยิ่งขึ้น ตู้แช่มีถาดระเหยน้ำไม่ต้องเทน้ำทิ้ง ลดการเกิดอุบัติเหตุ แผงคอยล์ร้อนเป็นแบบแผงร้อนดัด ลดการเกิดฝุ่นตัน ช่วยให้คอมเพรสเซอร์ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ตู้แช่ยามีระบบ alarm แจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิสูงหรือต่ำกว่าค่าที่กำหนด มีระบบ IoT สามารถตรวจเช็คอุณหภูมิได้ทุกเมื่อ และยังสามารถตรวจสอบอุณหภูมิภายใน อุณหภูมิภายนอก ความชื้น ความเข้มแสง และสามารถแจ้งเตือนกรณีไฟดับได้ทันที Meditech Center ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายตู้แช่และตู้แช่เวชภัณฑ์ที่มียอดขายสูงสุด ขอบคุณทุกท่านที่วางใจให้เราดูแล